ครับพี่น้องวันนี้นะครับผมมาตรวจเช็คสุขภาพมัน PKM60 ระบบของผู้จัดการมันอายุ 5 เดือน 17 วัน นี่พี่น้องเห็นไหมครับ โอ้โหนี่คือเอาไว้ 3 กิ่งนะฮะ3 กิ่ง จะดูจากการสังเกตแล้วนะฮะถือว่าสมบูรณ์นะครับแสดงว่า PKM60 นะฮะเหมาะกับพื้นที่นี้นะเหมาะกับพื้นที่นี้นะครับ นี่คืออายุ 5 เดือน17 วันนะครับพี่น้องไม่ธรรมดาครับพี่น้อง ที่เห็นนี้ต้องมีแล้วครับ13 โลถึง15 โลได้สบายๆนะครับ เห็นไหมแล้วก็นี่คือเอาไว้สองต้นสองกิ่งนะฮะ โหหัวไม่ธรรมดาพี่น้องอลังการพี่น้อง10 กว่าโลแล้ว5 เดือนนี่คือยังไม่ถึงครึ่งทางเลยครึ่งทางของอันนี้ก็คือ6 เดือนแต่ที่เห็นนี่คืออายุ5 เดือน 17 วันนะครับ ต้นสมบูรณ์มากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เอาไว้4 กิ่งนะนี่คือถือว่า หม้อข้าวหม้อแกงเต็มที่เลยนะเต็มที่เลยและเรามาดูในแปลงของพ่อใหญ่หมายพ่อใหญ่หมายบอดดีพี่น้องหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับอายุ
ดีค่ะ
5 เดือน
5 เดือน 17 วันครับผมก็ ดีใจครับดีใจ ก็คือทำมาหลายพันแล้วนะครับณชั่วโมงเนี้ยคือตัวเนี้ยไวกว่าเขาทั้งสุดแล้วครับ
โอ้โห
ครับเบอร์นี้ครับ
หายเหนื่อยไหมอย่างเงี้ย
หายเหนื่อยครับหายเหนื่อยถ้า ก็คิดว่าอีกครึ่งทาง ก็คาดว่ากกเนี่ย น่าจะยังไงก็ต้องมี20ขึ้นครับผม
20 30ได้สบายๆเนาะ
ครับผมครับผม
แล้วมีเทคนิคอะไรในการทำได้ข่าวว่าใช้อะไรนะ
ก็ เทคนิคใครเทคนิคมาก็คือ ฉีดยา1ถัง20 ลิตร
ฉีดฮอร์โมน
ฉีดฮอร์โมนนะครับ
ระบบ
ผู้จัดการมัน
ระบบผู้จัดการมันครับผมคือตอนเช้าตอน ฉีดที่แรกคือทางใบนะครับคือทางใบเหลือ10 ลิตรก็ใช้ควิกผสมเข้าไปครับ แล้วก็ฉีดทางดินในเวลาเดียวกันครับ คือฉีดทางบนก่อน แล้วพอเสร็จปั๊บก็ลงดินครับผม
เพราะทางดินนี่คือใช้ควิกเนาะ
ใช้ควิกครับผม
แต่ที่ได้รับข้อมูลข่าวสารมาไม่ใช่อย่างนั้นนะ เทคนิคของคุณคุณใช้อะไรนะ
ใช้ควิกครับผม
ไม่ใช่ครับผมได้ข่าวว่าคุณใช้เมียไม่ใช่เหรอ
อ๋อ
ใช้พี่เล็กครับคุณนี่ครับพี่น้องครับ
ครับผม
เทคนิคที่มันงามนี่คือแกใช้เมียก็คือเมียคือพี่เล็ก
ครับ
<laughs> ฉีดใช่ไหม
คือ อายุค่อนข้างเยอะตะพายมาไกลครับ20 ลิตรหนักแล้วไม่ไหวครับผม
ไม่ไหว อ๋ออาศัยว่ามีเมียเด็ก
ครับผม
นี่คือเทคนิคของพี่หมายคือมีเมียเด็กและใช้เมียในการฉีดเนาะทั้งทางใบและทางดิน
ครับผม ครับผม
แต่ทุกวันทุกอย่างนี่ก็คือใช้ระบบของผู้แกนมัน
ผู้จัดการครับผม
พี่เน็กครับ เห็น5 เดือน 17 วันอย่างนี้ พอใจไหมครับ
พอใจค่ะผู้การ
หายเหนื่อยไหมครับเงี้ย
หายเหนื่อยค่ะกะว่า6 เดือนนี่จะขุดน่าจะขุดได้แล้วผู้การ
นี
ได้ปีนึงได้2
่
รอบอะถ้าพันเนี้ยนะผู้การ
เนาะ
น่าจะ work
อันนี้ก็เป็นอีกความหวังหนึ่งถ้าเราเกิดว่าเรามีมันนาเนาะมันนาเพราะว่าอายุมันนาเนี่ยอาจจะใช้แค่สัก6
ครับผม
เดือน 7 เดือน ก็สามารถใช้พันธุ์นี้ระบบนี้ ระบบผู้จัดการมันไปใช้กับนาข้าวตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความหวังเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
ใช่
โอเคพี่น้อง วันนี้เรามีคลิปของพี่หมายพ่อใหญ่หมายเรื่องของการ
ไลฟ์สดค่ะ
ไลฟ์สดการตรวจสุขภาพมันเป็นยังไงครับ พี่น้องสามารถเข้าไปติดตามผมใน ไลฟ์สดได้เลยครับของระบบผู้จัดการมันในช่องของผู้จัดการมันอย่าลืมติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เรามีข้อมูลดีๆ สาระดีๆอีกให้พี่น้องเยอะศึกษาเรียนรู้กับเราครับ ระบบผู้จัดการมันครับพี่น้องสู้ไปด้วยกันครับพี่น้อง
ผู้การพาดูหัวนี้หน่อยได้ไหมคะ มาพี่หมาย
ครับผม
ได้ครับดูเลยครับ
ค่ะ เปิดใบแล้วให้ดูได้เลยค่ะ
ครับผม
เจ้าของไร่นะคะ ทราบข่าวว่าหัวนี้ของเรานี่กี่หัวคะ
21 หัว
21หัวนี้วัด
21 21หรือ24
21ค่ะ
21ไงอ๋อครับผม
21อ๋อนี่เรามีใครมาด้วยคะเรามี
มีพ่อสะอาดครับ
พ่อสะอาดเป็นไง
พ่อเป็นไงครับ
ผู้การ
ออกหัวดีสิ
มากต้นมากหัวเนาะ
พันนี้ มากหัว
เขาจะว่าต้น
แล้ว
สี่ต้นก็ได้มากหัว
สูง
พ่อเขาว่าหัวดกแต่ไม่ใหญ่จริงไหม
ไม่จริง
ไม่จริงนะพ่อเนาะ
นี่หัวใหญ่
หัวใหญ่พี่น้องดูนะครับ ดูเปรียบเทียบเลย
ดูได้ไอ้สองต้นสามต้นน่ะ
ใหญ่
ใหญ่
มีสุดแล้วของเราถ้ามีมากต้น หัวใหญ่เยอะ
ใช่
นี่คือระบบโปเกมอน เยี่ยมครับพี่น้อง
อิ่มครับอิ่ม
นะ
ติดตาม
จากคำยืนยันของพ่อสะอาดเราปีนี้ทราบข่าวว่าอายุเท่าไหร่คะ
มากต้น ก็คือ
กับระบบผู้จัดการวันนี้
80
80 พี่น้อง
80 แต่ไม่มีผลกับพ่อเลยนะ
ไม่ใช่เบอร์นะพี่น้องนะ อายุนะพี่น้อง คนอายุ 80 ปลูกมันเบอร์ 60 กับระบบพืชกันมัน ติดตามครับพี่น้องติดตาม
ติดตามนะคะ ติดตามมาเรามาดูหัวโดยรอบก่อน
ไม่ใหญ่อยู่ได้ไง
เมื่อกี้เราบอก 21หัวนะคะว่าเป็นยังไงมั่งของพี่พ่อใหญ่ไม้ของเรา
ครับ ครับ ก็เขาบอกว่าโตทีหัวแต่พันธุ์นี้ไม่ใช่นะครับ มันน่าจะมาพร้อมๆกันนะครับไม่แตกต่างนะครับ
มัน ไม่แตกต่างเนาะ
ครับ กับพันธุ์อื่น
โอ้โห
พันธุ์อื่นเขาอาจจะมาโตทีละหัวสองหัวอันนี้
ค่ะเดี๋ยวเราวนทางนี้ดีกว่าวน
บึ้มเลยครับบึ้ม น่าจะพร้อมกันครับ
นี่นะคะ
เทคนิคผมใช้เมียฉีด
เทคนิคค่ะเทคนิคพิเศษใช่ไหมคะ
<laughs> ก็คือ ตามหุ่นครับตามหุ่น
โอ้โหนี่ที่ผู้ใหญ่หมายเราบอกว่า ตอนแรกมันจะโตทีละหัวอันนี้มันไม่ใช่มันพร้อมๆกันเลย
ครับมาพร้อมกันครับ
นะคะ
นี่โตทีละ10หัวใช่ไหม
โอ้โห โตมากเลยนะคะเดี๋ยวพ่อใหญ่หมายเราเทียบแขนให้ดูหน่อยค่ะ
โอ้โห
เอาหัวนี้เลยเอาหัวนี้มา
ครับผม
ข้อแขนเราเลยไหนโอ้โหนี่นะ
อ่า
อันนี้ด้านนี้ นี่อันนี้วนตรงนี้นะพี่น้อง
ครับทางนี้หายเลยครับแขนหายเลย
แล้วเดี๋ยวเราไปดูที่แขนไหนเอาขวดน้ำออกเลยเอาขวดน้ำออกเลย
ครับ
เรามาดู
ครับอันนี้เล็กไปเลยครับแขนเล็กเลยครับ
นะคะ นี่นะพี่น้อง เนี่ยนะคะ เล็กไปเลย
ครับผม
นะคะ คิดดูว่าถ้า12 เดือนนะพวกกันเนาะ
12 เดือน ผมว่าพ่อใหญ่หมาย ทั้งชีวิตหายเหนื่อย
หายเหนื่อยแน่นอน
ไปดูว่ามันคืออะไรครับว่าทั้งชีวิตหายเหนื่อยคือยังไงติดตามพี่พ่อใหญ่หมายเรา12 เดือนให้ได้
พ่อใหญ่หมายนี่เราทำมันระบบผู้จัดการมันมากี่ปีแล้วคะเนี่ย
10 กว่าปีครับอยู่กับผม
10 กว่าปีแล้วครับ
10 กว่าปีแล้วเนาะ
อยู่กันมา10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปี
ดังนั้นแล้วบางคนบอกว่า นานอยู่กับผมเมื่อไหร่จะสำเร็จ พ่อใหญ่หมาย เพิ่งจะเจอคำว่าสำเร็จจริงๆอ่ะก็คือ10 กว่าปีพี่น้อง ดังนั้นมันใช้เวลาพี่น้อง มันไม่ใช่ว่าอยู่กับผมแค่วันสองวันแล้วจะสำเร็จนะพี่น้องพ่อใหญ่หมายเนาะ
ครับผม
มันต้องใช้เวลาพี่น้อง
ค่ะ
กว่าเราจะมีวันนี้เราใช้เวลาทุ่มเทนะครับไม่ใช่ทำเล่นๆครับ แลกทุกอย่าง คำว่าเหงื่อมันยังน้อยไปเนาะ
ครับ
โอ้โหพี่น้อง ติดตามครับติดตาม
ฝากติดตามนะคะ ในไร่ของพ่อใหญ่หมาย
อยากจะรู้ว่าใหญ่จริงไหมเดี๋ยว open house ปีนี้
ครับผม
ใหญ่ไม่ใหญ่ open house รู้เรื่อง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ <chuckles>